าพของภพกลับวนเวียนอยู่ในหัวฉันตลอดเวลา ฉันพยายามหลีกเลี่ยงเขา หลบหน้าเขา และทำงานให้ยุ่งเข้าไว้ เพื่อที่ฉันจะได้ไม่ต้องคิดถึงเรื่องราวที่โหดร้าย แต่ทุกครั้งที่ฉันเห็นหน้าเขา ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีก็ยิ่งโจมตีฉันอย่างรุนแรง ฉันรู้สึกรังเกียจตัวเองที่ยอมปล่อยให้ความสัมพันธ์กับนนท์กลายเป็นสิ่งของที่ฉันสามารถนำไปแลกเปลี่ยนกับความรู้สึกชั่ววูบได้ ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำอย่างไรต่อไปดี ฉันได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่ง ฉันจะสามารถลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้น และกลับมามีชีวิตที่สดใสอีกครั้ง ฉันพยายามจะบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ความผิดพลาดชั่ววูบ แต่ในใจลึกๆ ฉันก็รู้ดีว่าความผิดพลาดในครั้งนี้มันใหญ่หลวงเกินกว่าที่จะลืมได้ง่าย ๆ ฉันได้แต่ภาวนาให้ภพหยุดเข้ามาหาฉัน เพราะทุกครั้งที่เขาเข้ามาใกล้ มันเหมือนกับฉันกำลังถูกย้ำเตือน